วัดถ้ำผาแด่นค่ะทุกคนอยู่ที่จังหวัดสกลนครนะคะ ที่นี่สวยงามแบบมากๆ สวยแบบตะโกนเลยค่ะของที่เนี่ยนะคะ ก็คือบรรยากาศของที่นี่ร่มรื่นมากๆ ตั้งอยู่บนเขานะคะทำให้มีต้นไม้เยอะๆค่ะ แล้วก็มีรูปปั้นต่างๆที่ดูงามงดงามวิจิตรค่ะ และวิวนะคะ วิวที่เราดูบรรยากาศลงไปจากเขาเนี่ย ก็จะมีเห็นทิวเขาหลายๆลูกนะคะ แล้ววันที่เราไปอ่ะบรรยากาศมันครึ้มฟ้าครึ้มฝนมันไม่ร้อนบรรยากาศเหมาะกับการเดินเที่ยวเดินดูประติมากรรมต่างๆมากค่ะ
ทำให้
แล้วที่นี่เขาก็จัดได้ลงตัวนะคะทุกคน ยังไม่ได้ดูเลยนะคะว่าเขามีกิจกรรมบวชชีพราหมณ์หรือปฏิบัติธรรมอะไรแบบนี้หรือเปล่านะคะ แต่ว่าดูแล้วเป็นสถานที่น่าสนใจแล้วก็น่าจะทำให้เราจิตใจเราสงบเข้าถึงธรรมได้นะคะ แนะนำนะคะทุกคน แต่ช่วงที่แบบอากาศร้อนๆเนี่ยเราไม่ได้มาก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไงบ้าง แต่ว่าบรรยากาศแบบนี้คือดีมากๆค่ะ ดีมากๆ มีฝนปรอยๆด้วยนะคะ บางช่วงเนี่ยตรงนี้เขียวมากเลยค่ะ